ทุกคนยังจำความรู้สึกตอนที่โหวตให้ลูกนันในรอบชิงชนะเลิศ เพลงช้า เพลงเร็ว และเพลงพระจันทร์ไม่เต็มดวง ในไมค์ทองคำหกกันได้ไหมคะว่าเป็นยังไง ดูไปก็น้ำตาไหลไปทุกรอบ ทั้งรักทั้งสงสาร บางคนโหวตเป็นแล้ว บางคนโหวตไม่เป็น ไม่เคยโหวตก็ให้ลูกหลานโหวตให้ เพราะอยากให้ลูกชนะได้เป็นแชมป์ กระหน่ำโหวตกันใจเต้นไม่เป็นส่ำ หลังจากลูกได้แชมป์ก็มีแม่ๆเยอะขึ้น จนลูกงงและได้เรียนรู้ว่านี่คือ เอฟ ซี ต่อมาแม่ๆ เอฟ ซี ฟังเพลงลูกด้วยใจเป็นสุข ถึงตอนนี้ซิงเกิลที่สี่แล้วแม่ๆยิ่งมีความรู้สึกเป็นสุขมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ฟังเพลงคำตอบของชีวิตของลูกยังมีความสุข ฟังไปยิ้มไปฝึกร้องจนร้องตามได้แล้ว ถ้าจะมีน้ำตาก็เป็นน้ำตาแห่งความสุขค่ะ จนโลกหมุนให้เธอมาเจอกับฉัน ความผูกพันของศิลปิน และ เอฟ ซี พัฒนาเป็นเหมือนคนในครอบครัว แม่ๆรักศิลปินเหมือนเป็นลูกหลานของตัวเอง เอฟ ซี ที่แก่กว่าอ่อนกว่าหรืออายุเท่ากัน ก็กลายเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนไปแล้ว ศิลปินลูกชายแม่ๆโตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วนะคะ ยังคงน่ารักทะเลน มีความดีมากมายในตัวเองให้ได้สัมผัสได้ชื่นชมกันเหมือนเดิม เข้าไปดูในคลิปของยุ้งข้าวตอนพิเศษที่ลูกถ่าย เอ็ม วี สิคะ ทั้งหล่อทั้งน่ารักสุดๆเลย ชอบผมทรงนี้แหละค่ะ หล่อเข้ม ยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ติดอันดับอย่างรวดเร็ว ณ วันนี้ติดอันดับหนึ่งที่ลูกทุ่งสเตชันทีวี และติดอันดับเก้าที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เพราะพลังรักจากแม่ๆนั่นเอง ลูกชายบอกว่าเป็นยอดวิวที่มาจากใจ
คล้ายฝักข้าวโพด
พูดให้แม่ๆได้ชื่นใจอีกแล้ว แม่ๆยังมีภารกิจต่อเนื่องนะคะ เพิ่มยอดวิวให้พุ่งเป็นล้านๆ ขอเพลงคำตอบของชีวิตตามช่องทาง ให้เพลงติดชาร์ตอันดับหนึ่งให้ยาวนานเหมือนที่เคยทำมาแล้วจากเพลงพระจันทร์ไม่เต็มดวงกันนะคะ
ที่ได้รับสิทธิม.